สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการเคลื่อนที่ใน 2 และ 3 มิติกันนะคะ โดยปกติแล้วลักษณะการเคลื่อนที่แบบเชิงเส้นเนี่ยนะคะ จะมีมากกว่า 1 มิติ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มดเดินบนกระดาษเป็นการเคลื่อนที่ใน 2 มิตินะคะ ส่วนนกบินเนี่ยนะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ใน 3 มิติค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ ครูจะอธิบายวิธีการเขียน รวมถึงการหาค่าของปริมาณทางฟิสิกส์ ได้แก่ตำแหน่ง ความเร่ง ความเร็ว และการกระจัด ที่จะใช้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุใน 2 และ 3 มิติ เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนและคำนวณหาเวกเตอร์เหล่านี้ได้อย่างถูกต้องค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราจะมาทบทวนนิยามของคำว่าเวกเตอร์ตำแหน่ง หรือเรียกสั้นๆว่าตำแหน่งกันก่อนนะคะ ตำแหน่งหมายถึงที่อยู่ของวัตถุที่เรากำลังพิจารณานะคะ โดยมีจุดอ้างอิงเป็นจุดเทียบ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ เรามักจะให้จุดกำเนิดเป็นจุดอ้างอิงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุใน 2 มิติ ก็อย่างเช่น วัตถุเคลื่อนที่ในระนาบ x y ดังรูปนี้นะคะ จากรูปนะคะเราสามารถระบุได้ว่าตอนนี้มดอยู่ที่ตำแหน่ง xi บวก yj เมตรนะคะ โดยที่ i และ j เนี่ยก็คือเวกเตอร์ 1 หน่วย ซึ่งก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ 1 หน่วย และมีทิศชี้ไปตามแนวแกน x และ y ตามลำดับค่ะ โดยที่เวกเตอร์ r นะคะสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งว่าเวกเตอร์ r จะเท่ากับเวกเตอร์ rx บวกด้วยเวกเตอร์ ry โดยที่เวกเตอร์ rx เนี่ยนะคะจะแทนเวกเตอร์ตำแหน่งของมดบนแกน x และเวกเตอร์ ry จะแทนตำแหน่งของมดบนแกน y ค่ะ ในทำนองเดียวกันกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ใน 3 มิติ เราสามารถระบุได้ว่าตำแหน่งของวัตถุเวกเตอร์ r เนี่ยนะคะมันจะเท่ากับเวกเตอร์ rx บวกด้วยเวกเตอร์ ry บวกด้วยเวกเตอร์ rz หรือเวกเตอร์ r จะเท่ากับ xi บวก yj บวก zk นั่นเอง โดยที่ k เนี่ยนะคะเป็นเวกเตอร์ 1 หน่วยตามแนวแกน z ค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนนิยามของคำว่าตำแหน่งกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาคำนวณหาการกระจัดและระยะทางของวัตถุที่เคลื่อนที่ใน 2 และ 3 มิติกันค่ะ ในกรณี 2 มิติ สมมุติว่ามดเดินไปตามเส้นสีน้ำตาลดังรูปนะคะ เรากำหนดให้จุด A เป็นตำแหน่งเริ่มต้นในการพิจารณาการเดินของมดที่เวลา t เท่ากับ ti ดังนั้นเวกเตอร์ ri เนี่ยจะแสดงถึงตำแหน่งเริ่มต้นของมดนั่นเองค่ะ และเราจะให้จุด B เป็นตำแหน่งสุดท้ายในการพิจารณาการเดินของมดที่เวลา t เท่ากับ tf เวกเตอร์ rf จะแสดงถึงตำแหน่งปลายของมดค่ะ ดังนั้นการกระจัดของวัตถุจะหมายถึงเวกเตอร์เดลต้า r นะคะ ส่วนระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปจะเท่ากับระยะบนเส้นสีน้ำตาล จากจุด A ถึงจุด B นั่นเองค่ะ จากนิยามการกระจัดเดลต้า r เท่ากับ rf ลบ ri โดยที่เวกเตอร์ ri จะแสดงตำแหน่งเริ่มต้นของมด ซึ่งประกอบด้วยเวกเตอร์ตามแนวแกน x หรือเวกเตอร์ rxi เท่ากับ xii และเวกเตอร์ตามแนวแกน y หรือเวกเตอร์ ryi เท่ากับ yij ในทำนองเดียวกันเวกเตอร์ rf จะแสดงถึงตำแหน่งปลายของมด โดยเวกเตอร์ rf จะประกอบด้วยเวกเตอร์ตามแนวแกน x หรือเวกเตอร์ rxf เท่ากับ xfi และเวกเตอร์ตามแนวแกน y หรือเวกเตอร์ ryf เท่ากับ yfj ดังนั้นเราสามารถเขียนการกระจัดของมดใน 2 มิติได้ว่าเดลต้า r เท่ากับ xf ลบ xi i บวกด้วย yf ลบ yi j โดยที่ xf ลบ xi ก็คือองค์ประกอบของการกระจัดตามแนวแกน x และ yf ลบ yi ก็คือองค์ประกอบของการกระจัดตามแนวแกน y โดยที่การกระจัดของวัตถุจะมีทิศจากจุด A ไปยังจุด B อย่างเช่นนะคะ ถ้ามดเดินจากจุด A ซึ่งมีพิกัดอยู่ที่ตำแหน่ง 35 มิลลิเมตร ซึ่งก็หมายความว่ามดอยู่ห่างจากจุดกำเนิดนะคะ ไปตามแนวแกน x เป็นระยะ 3 มิลลิเมตร และอยู่ห่างจากจุดกำเนิดไปทางแนวแกน y เนี่ยเป็นระยะ 5 มิลลิเมตร เมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาที มดเดินอยู่ที่ตำแหน่ง 74 มิลลิเมตร นักเรียนลองคำนวณหาการกระจัดของมดในช่วงเวลาดังกล่าวดูสิคะว่าเป็นเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้หรือเปล่า เฉลยเลยแล้วกันนะคะคำตอบก็คือเดลต้า r หรือการกระจัดเนี่ยนะคะ จะเท่ากับ7ลบ 3i บวกด้วย4ลบ 5j หรือเท่ากับ 4i ลบ j มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันการกระจัดของวัตถุใน 3 มิติ เราก็สามารถเขียนได้ว่าเดลต้า r เท่ากับ xf ลบ xi i บวกด้วย yf ลบ yi j และบวกด้วย zf ลบ zi k โดยที่ zf ลบ zi ก็คือองค์ประกอบของการกระจัดตามแนวแกน z นั่นเอง ในตอนนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันเรื่องของความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ใน 2 และ 3 มิติกันนะคะ โดยเราสามารถเขียนความเร็วนะคะ ให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกนต่างๆ หรือเขียนให้อยู่ในรูปของเวกเตอร์องค์ประกอบนะคะ ตามแนวแกน x y และ z ก็ได้ค่ะ จากนิยามความเร็วเฉลี่ยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงอัตราส่วนระหว่างการกระจัดกับช่วงเวลาที่เราพิจารณานะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะคะเดลต้า r ก็จะหมายถึงการกระจัด ส่วนเดลต้า t ก็จะหมายถึงช่วงเวลานั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนความเร็วเฉลี่ยในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ v ตามแนวแกน x แกน y และแกน z ได้ดังนี้ค่ะ กรณี 2 มิตินะคะ ความเร็วเฉลี่ยจะเท่ากับ การกระจัดหารด้วยเวลานะคะ ซึ่งจะเท่ากับ xf ลบ xi ส่วนด้วย tf ลบ ti i บวกด้วย yf ลบ yi ส่วนด้วย tf ลบ ti j หรือจะเท่ากับ vxi บวกด้วย vyj ซึ่งปกติหน่วยก็คือเมตร per sec ค่ะ กรณี 3 มิตินะคะ ความเร็วเฉลี่ยจะเท่ากับการกระจัดหารด้วยช่วงเวลาเช่นกันนะคะ ซึ่งจะเขียนได้ว่า xf ลบ xi หารด้วย tf ลบ ti i บวกด้วย yf ลบ yi ส่วนด้วย tf ลบ ti j บวกด้วย zf ลบ zi ส่วนด้วย tf ลบ ti k นะคะ หรือ vxi บวกด้วย vyj บวกด้วย vzk ซึ่งปกติหน่วยก็คือเมตร per sec ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มดเดินจากตำแหน่ง A ซึ่งมีพิกัด 35 ไปยังตำแหน่ง B ซึ่งมีพิกัด 74 ในเวลา 5 วินาที นักเรียนลองคำนวณหาความเร็วเฉลี่ยของมดในช่วงเวลาดังกล่าวดูสิคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมคะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ v เฉลี่ยนะคะ จะเท่ากับ7ลบ3ส่วน 5i บวกด้วย4ลบ5ส่วน 5j นะคะ หรือก็จะเท่ากับ 0.8i ลบ 0.2j มิลลิเมตร per sec นั่นเองค่ะ ส่วนนิยามความเร็วบัดดลของวัตถุในกรณี 2 และ 3 มิตินะคะ ก็จะเหมือนกับในกรณี 1 มิติ ซึ่งก็คือเป็นความเร็วของวัตถุที่เวลาใดเวลาหนึ่ง หรือเขียนได้ว่า เวกเตอร์ v จะเท่ากับลิมิตของเดลต้า r ส่วนเดลต้า t โดยที่เดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ หรือจะเขียนได้ว่า dr by dt นั่นเองค่ะ โดยที่เวกเตอร์ r จะเท่ากับเวกเตอร์ rx บวกด้วยเวกเตอร์ ry บวกด้วยเวกเตอร์ rz หรือเวกเตอร์ r เท่ากับ xi บวก yj บวก zk นั่นเอง ดังนั้นความเร็วบัดดลในรูปของเวกเตอร์องค์ประกอบตามแกนต่างๆ จะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ v เท่ากับ dr by dt หรือเท่ากับ drx by dt บวกด้วย dry by dt อันนี้คือในกรณี 2 มิตินะคะ และในกรณี 3 มิติก็จะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ v เท่ากับ dr by dt จะเท่ากับ drx by dt บวกด้วย dry by dt บวกด้วย drz by dt นั่นเองค่ะ หรือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของ v ตามแนวแกน x แกน y และแกน z ได้ดังนี้นะคะ เวกเตอร์ v จะเท่ากับ dr by dt หรือจะเท่ากับ dx by dt i บวกด้วย dy by dt j บวกด้วย dz by dt k หรือจะเท่ากับ vxi บวกด้วย vyj บวกด้วย vzk ซึ่งปกติหน่วยก็คือเมตร per sec ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มดเดินจากจุด A ไปยังจุด B โดยมีฟังก์ชันของตำแหน่งและเวลาในแนวแกน x และ y เป็นไปตามสมการ x เท่ากับ 0.001 t กำลัง3บวก2 เมตร และ y เท่ากับ3ลบ 0.9 t เมตร โดยที่ t นะคะจะแทนเวลามีหน่วยเป็นวินาที นักเรียนลองคำนวณหาความเร็วบัดดลของมดที่เวลา t เท่ากับ 4 วินาทีดูนะคะ เฉลยเลยนะคะคำตอบก็คือความเร็วของมดที่เวลา t ใดๆ หรือ vt เราจะหาได้จาก dr by dt ซึ่งเท่ากับ diff ของ 0.001 t กำลัง3บวก2นะคะ เทียบกับเวลา i นะคะ บวกด้วย diff ของ3ลบ 0.9 t เทียบกับเวลานะคะ j หรือจะเท่ากับ 0.003 t กำลัง 2i ลบด้วย 0.9j หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาที่เวลา t เท่ากับ 4 วินาทีนะคะ เราก็แทน t ด้วย 4 ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ว่า v ที่เวลา t เท่ากับ 4 วินาทีจะเท่ากับ 0.048i ลบ 0.9j เมตรต่อวินาทีค่ะ จากนิยามความเร่งเฉลี่ยซึ่งก็คืออัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลงความเร็วต่อช่วงเวลาที่เราพิจารณานะคะ หรือ A เท่ากับ VF ลบ VI ส่วนด้วย TF ลบ TI ซึ่งก็คือ delta V ส่วน delta T นั่นเอง ดังนั้นความเร่งเฉลี่ยจะมีทิศเดียวกับทิศของการเปลี่ยนแปลงความเร็วดังรูปนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นได้ว่าเส้นทางการเดินหรือการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะคะก็คือเส้นสีน้ำตาลเราพิจารณาที่ตำแหน่งแรกคือที่ตำแหน่ง A นะคะ เวกเตอร์ตำแหน่งของวัตถุที่ตำแหน่ง A ก็คือเวกเตอร์ RI ส่วนตำแหน่งที่ 2 ที่เราจะพิจารณาหรือตำแหน่งสุดท้ายก็คือที่ตำแหน่ง B เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ตำแหน่งที่ตำแหน่ง B ก็จะเป็นเวกเตอร์ RF นะคะ ที่ตำแหน่ง A วัตถุจะมีความเร็วในแนวสัมผัสกับเส้นทางการเดินก็คือ VI นะคะ ส่วนที่ตำแหน่ง B วัตถุจะมีความเร็วเป็น VF นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาผลต่างระหว่างความเร็วที่ตำแหน่ง B และตำแหน่ง A นะคะ หรือก็คือเราต้องการหา delta V เราก็จะนำเวกเตอร์นะคะ VF ลบเวกเตอร์ VI ซึ่งก็จะเป็นไปตามรูปนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นเวกเตอร์ delta V ซึ่งมีทิศตามรูปค่ะ เราสามารถเขียนความเร่งเฉลี่ยในรูปองค์ประกอบของเวกเตอร์ A ตามแนวแกน x แกน y และแกน z ได้ดังนี้ค่ะ ในกรณี 2 มิติ ความเร่งเฉลี่ยจะเท่ากับ delta v ส่วน delta t หรือ vxf ลบ vxi ส่วนด้วย tf ลบ ti i บวกด้วย vyf ลบ vyi ส่วนด้วย tf ลบ ti j หรือเท่ากับ axi บวกด้วย ayj ซึ่งปกติหน่วยก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ในกรณี 3 มิตินะคะ ความเร่งเฉลี่ยจะเท่ากับ delta v ส่วน delta t หรือเท่ากับ vxf ลบ vxi ส่วนด้วย tf ลบ ti i บวกด้วย vyf ลบ vyi ส่วนด้วย tf ลบ ti j บวกด้วย vzf ลบ vzi ส่วนด้วย tf ลบ ti k หรือเท่ากับ axi บวกด้วย ayj บวกด้วย azk ซึ่งปกติหน่วยก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ จากตัวอย่างข้อที่แล้วนะคะ ความเร็วที่เวลา t ใด ๆ ของมดก็คือ 0.003 t กำลัง 2i ลบด้วย 0.9j เมตรต่อวินาที นักเรียนลองคำนวณหาความเร่งเฉลี่ยของมดในช่วงเวลา t เท่ากับ 3 วินาที ถึง t เท่ากับ 5 วินาทีดูสิคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมคะ เฉลยนะคะ ความเร่งเฉลี่ยจะเท่ากับเดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t หรือเท่ากับ 0.075 ลบด้วย 0.027 ส่วน 2 i บวกด้วยลบ 0.9 บวก 0.9 ส่วน 2 j หรือจะเท่ากับ 0.024 i เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ จากคำตอบที่ได้นะคะ ความเร่งเฉลี่ยของมดในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีเฉพาะความเร่งเฉลี่ยในแนวแกน x เท่านั้น ส่วนความเร่งเฉลี่ยในแนวแกน y จะมีค่าเป็น0ค่ะ ส่วนนิยามความเร่งบัดดลของวัตถุในกรณี 2 และ 3 มิตินะคะ ก็จะเหมือนกับในกรณี 1 มิติ ซึ่งก็คือเป็นความเร่งของวัตถุที่เวลาใดเวลาหนึ่ง หรือเขียนได้ว่า เวกเตอร์ a เท่ากับลิมิตเดลต้า v ส่วนเดลต้า t โดยที่เดลต้า t เข้าใกล้0เท่ากับ dv by dt เท่ากับ axi บวกด้วย ayj ดังนั้นความเร่งบัดดลในรูปของเวกเตอร์องค์ประกอบตามแกนต่างๆ จะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ a เท่ากับเวกเตอร์ ax บวกด้วยเวกเตอร์ ay ในกรณี 3 มิติก็จะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ a เท่ากับเวกเตอร์ ax บวกด้วยเวกเตอร์ ay บวกด้วยเวกเตอร์ az หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปขององค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน x แกน y และแกน z นะคะ ก็จะได้ว่ากรณี 2 มิติเวกเตอร์ a จะเท่ากับ axi บวกด้วย ayj และในกรณี 3 มิติเวกเตอร์ a จะเท่ากับ axi บวกด้วย ayj และบวกด้วย azk ค่ะ จากตัวอย่างในข้อที่แล้วนะคะ ความเร็วของมดที่เวลา t ใด ๆ ก็คือ vt เท่ากับ 0.003 t กำลัง 2i ลบ 0.9j เมตรต่อวินาที ให้นักเรียนหาความเร่งบัดดลของมดตัวนี้ณที่เวลา t เท่ากับ 3 วินาทีค่ะ เฉลยนะคะ ที่เวลา t ใด ๆ มดจะมีความเร่งเท่ากับ dv by dt ซึ่งจะเท่ากับ 0.006 ti เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ หรือที่เวลา t เท่ากับ 3 วินาที มดจะมีความเร่งเท่ากับ 0.018 i เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในเรื่องของการเคลื่อนที่ 2 และ 3 มิตินะคะ เราลองมาสรุปเนื้อหาที่ได้กันก่อนค่ะ ในการหาตำแหน่ง การกระจัด ความเร็ว และความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่ใน 2 และ 3 มิติ ก็จะเหมือนกับในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ใน 1 มิติ เพียงแต่ว่าจะมีจำนวนเวกเตอร์องค์ประกอบที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นค่ะ และในการพิจารณานะคะ เราสามารถแยกพิจารณาในแต่ละแนวแกนได้เลยนะคะ แล้วนำคำตอบที่ได้ในแต่ละแนวแกนเนี่ยนะคะ มาบวกลบกันแบบเวกเตอร์ เราก็จะได้คำตอบที่เราต้องการนั่นเองค่ะ